เรื่องการแถลงข่าวการจับเครือข่ายเจ๊เพชรจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะเมื่อวานนี้แถลงข่าวว่ามีการจับเครือข่ายเจ๊เพชรซึ่งเป็นหนึ่งในขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวที่ใหญ่ที่สุดของภาคกลางซึ่งก็เป็นหนึ่งในต้นตอการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้ค่ะ พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้แถลงผลการปฏิบัติการกวาดล้างขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยโดยสามารถจับกุมได้มากกว่า สิบ เครือข่าย รวมผู้กระทำผิดกว่า ยี่สิบเก้า ราย โดยหนึ่งในตัวการสำคัญคือเครือข่ายของนางราตรีเวชสุวรรณหรือเจ๊เพชร อายุ สี่สิบห้า ปีคนนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดของภาคกลางแล้วนะคะพฤติการคือลักลอบขนแรงงานต่างด้าวจากเมียนมามาส่งที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครและพื้นที่ใกล้เคียงจนทำให้เกิดการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า
ครับ
ทีนี้พฤติการของเจ๊เพชรเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเอเย่นฝั่งไทย
อืม
ที่คอยประสานกับเอเย่นฝั่งเมียนมาเมื่อมีความแรงความต้องการของแรงงานอยากจะได้แรงงานเข้ามาทำงานที่เมืองไทยจะต้องเสียค่าดำเนินการตั้งแต่ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ครับ
โดยเอเย่นฝั่งเมียนมาเขาจะออกเอกสารผ่านแดนให้แรงงานเนี่ยผ่านเข้ามาที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีแต่ถ้าเกิดไม่มีเอกสารก็จะใช้วิธีการลักลอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติจากนั้นเจ๊เพชรเนี่ยรับช่วงต่อ
ครับ
เจ๊เพชรจะทำหน้าที่จัดหาที่ทำงานให้หาที่พักให้กับแรงงานเหล่านี้โดยเจ๊เพชรเนี่ยมีลูกน้องอีกสามคนจะเป็นคนขับรถพาแรงงานไปส่งตามจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดสมุทรสาครตามพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ครับ
ทีนี้หลังจากสอบปากคำเจ๊เพชรนะคะเจ๊เพชรก็สารภาพค่ะว่าเธอลักลอบขนแรงงานต่างด้าวมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าปี
อืม
แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีการปิดด่านปิดด่านพรมแดนข้ามประเทศแต่เครือข่ายก็ยังมีการขนแรงงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องเบื้องต้นตำรวจเนี่ยนะคะควบคุมตัวเจ๊เพชรไปฝากขังในเรือนจำบางขวางเนื่องจากพนักงานสอบสวนเห็นว่าเป็นผู้มีอิทธิพลอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในอนาคตจึงคัดค้านการประกันตัว
ครับนี่ฮะเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการแถลงการของเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็จากสถิติข้อมูลตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาปรากฏว่ามีการจับกุมเครือข่ายลักษณะแบบนี้เนี่ยเรื่อยๆนะฮะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาสิบกว่ากลุ่มแล้วสิบกว่าขบวนการแล้วแต่ว่าขบวนการเจ๊เพชรนี่ถือว่าเป็นขบวนการใหญ่
ค่ะ